แล้วก็พี่น้องครับเรากลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับตั้งแต่ช่วงแรกเราพูดถึงพลังงานอธิษฐานเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานถึงแม้รอคอยนับสิบปี
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนเหมือนเป็นการจัดเตรียมพระเจ้าเนาะเพราะบุคคลแต่ละบุคคลพี่น้องครับเหมือนกับเขาต้องรอเวลาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับยิ่งเราได้ประสานงานกับกระทรวงแรงงานอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ทราบว่าต้องมีมีโจทย์มาจากกระทรวงแรงงานใช่ไหมเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะงานนี้อัศจรรย์มากนอกจากเราได้ไปแสดงที่เบธเลเฮม
เออ อืม
เราได้ไปแสดงที่เยรูซาเล็มผ่านท่านทูตเกอร์ชอน
กี่ที่นะฮะ
สามที่ค่ะ
สามที่ไปครั้งครั้งเดียวเนี่ย
สามที่ ค่ะ ไปในระยะเวลา
ได้
สิบ วันเนี่ย เราได้ไปเยี่ยมเยียนสามที่ด้วยกัน
โห ขอบคุณพระเจ้าก็
ไปแสดง สาม ครั้ง
แล้วที่ที่ที่สองไปที่โมชาฟที่ไหนนะ
เอ่อ ที่ที่สาม
อ๋อที่ที่สาม
เพราะที่แรกคือที่เบธเลเฮมนะคะที่เราถูกเชิญไป
อืม ครับ
แล้วก็ที่ที่สองก็คือที่กรุงเยรูซาเล็ม
โอ้
ท่านทูตเกอร์ชอนเป็นคนประสานให้
เห็นไหมฮะพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็ทาง เอ่อ The First Station น่ารักมากนะคะประสานงานแบบจัดให้อย่างดีเลย
อืม ครับ อืม
แล้วก็ที่สามเนี่ยอัศจรรย์มากเลยค่ะ
ยังไงฮะ
เป็นการตอบคำอธิษฐานตรงเป้งเลย เพราะว่าเราอธิษฐานไว้ว่าอยากจะไปหนุนใจแรงงานไทยใช่ไหมคะ
อืม
ปรากฏว่าคุณน้ำตาลเนี่ยก็ประสานไปที่สถานทูต สถานทูตไทยในอิสราเอล
ครับ
ว่าเราเนี่ยจะพาคณะไปอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืมอืมอืม
จะมีโอกาส
ได้พบแรงงานไทยไหม
เอ่อ มีเวลาที่อยากจะจะไปแสดงให้กับแรงงานไทย
เออ ครับ
พอเช็คเวลาไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าตรงกับวันหยุดของแรงงานไทยพอดีคือวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาค่ะ อาจารย์ฟู
คือคือวันแม่แห่งชาติในเมืองไทยนะฮะแต่ที่อิสราเอลเขาก็ให้เกียรติหยุด
อัศจรรย์มาก ใช่ค่ะแรงงานไทยจะได้หยุด
หยุดให้ด้วย
สี่ วันแน่นอน
วันอะไรบ้าง
มีวัน เอ่อ ปีใหม่
อ่า
สามสิบเอ็ด
ครับ
ธันวาใช่ไหมคะแล้วก็ปีใหม่
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ตอนแรก สามสิบเอ็ด ธันวาคือวันส่งท้ายปีเก่า
ครับ
แล้วก็วันที่หนึ่ง วัน
อืม
เริ่มต้นปีใหม่
ครับ
แล้วก็วัน เอ่อ แม่แห่งชาติ คือสิบสองสิงหา
อืม
วันพ่อแห่งชาติคือ
ครับ
ห้า ธันวา
อ๋อ
สี่ วันนี้แรงงานจะต้องได้หยุดแน่นอน
ได้หยุดแล้ว
ได้หยุดจากเดิมที่มีอยู่แล้วคือหยุดวันเสาร์
อืม
นะคะ ก็จะได้หยุดอีกสี่วัน
ก็เลยวันหยุดพอดีคนงานก็หยุดก็เลยสามารถที่จะมา
ใช่
ดูลิเกได้
แล้วก็ทุก เอ่อ วันพ่อกับวันแม่แห่งชาติเนี่ย ทางสถานทูตไทยก็จัดงานร่วมกับแรงงานไทยอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อ เอ่อ คุณน้ำตาลเนี่ย ติดต่อไปกับสถานทูตไทยที่อิสราเอล
ครับ
ทางนู้นก็ดูแล้วว่าเป็นไปได้นะคะแล้วก็เลยประสาน
อืม
ประสานกันแล้วพอเสร็จแล้วกลายเป็นว่าคุณน้ำตาลก็เป็นเพื่อนกับ เอ่อ ท่านปลัดกระทรวงแรงงาน
อีกโอ้โฮ
ก็คือ คุณนคร เอ่อ ศิลปอาชา
ครับ
พอท่านรู้ว่า เอ่อ เราจะเดินทางไปอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยนำลิเกไทยไป
ครับ ครับ
ท่านก็เชิญไปแล้วก็แถลงข่าว
โอ้โฮ
ก่อนเดินทางคือวันที่สี่สิงหาให้
คือเปิดแถลงข่าวให้เลย
เปิดแถลงข่าวเลยแล้วก็
อืม
ขอให้ไปใน ในฐานะตัวแทนของจากกระทรวงแรงงานไทยเลย
อืมนี่ก็เหมือนว่าในตัวแทนประเทศไทยเหมือนกันเลยนะไปในนามนี้นะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อัศจรรย์มากเลย แล้วก็ เอ่อ ท่านทูต ที่สถานทูตไทยที่อิสราเอลคือคุณอังสนาศรีหพิทักษ์เนี่ย
อืม
ก็ ให้ทาง อัครทูตนะคะ อุปทูตคือคุณอิทธิกรเนี่ยช่วยประสานประสานตลอดเวลา
โอ้โฮ บิ๊ก บิ๊กบิ๊กบิ๊ก ๆ ทั้งนั้นเลยนะอืม
ค่ะใช่ค่ะทุกคนลงมาแบบเต็มที่เลยงานนี้นะคะลงต้องเดินทางจากเพราะว่าเอ่อเลือกแล้วว่าจะไปจัดที่โมชาร์ปหนึ่งคือชื่อว่าสเดนิกสัน
อืม อืม อืม
โมชาร์ป
ครับ
อาจารย์ฟู
โมชาฟ คือภาพ ทราบว่าเป็นเหมือนกับเป็นชุมชน เป็น
ค่ะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะคะ
อะไรหมู่บ้านเออเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
แต่ละหมู่บ้านเขาก็มีหลายครอบครัว
ใช่ค่ะ
แต่ละครอบครัวก็อาจจะมีแรงงานไทย สอง หรือ สาม คน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อโมชาร์ปนี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่ถูกเรียกว่าสหกรณ์ชุมชน
อืม
เป็นคิบบุตรแล้วก็กลายเป็นโมชาร์ปโมชาร์ปนี้เป็นเอกชน
อืม ครับ
หลายๆบ้านรวมกันถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือหมู่บ้านบ้านเราแหละ
ครับ อืม อืม
แล้วก็มีหัวหน้าหมู่บ้านคอยเป็นปากเสียงแทนลูกบ้านใช่ไหมคะลูกบ้านแต่ละคนก็คือนายจ้างแหละ
อืม ครับ อืม
ที่จะมีแรงงานคนสองคนสามคนสี่คนแล้วแต่จำนวนที่ดิน
ครับ อันนี้ส่วนใหญ่เขาปลูกอะไรครับ ที่ทำ?
เอ่อที่ทางใต้เนี่ยเขาปลูกพวกพวกเอ่อสมุนไพรพวกดอกไม้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่โมชาร์ปเนี่ยมีคนไทยรวมกันทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าคน
หนึ่งร้อยห้า คนก็เยอะเหมือนกันนะอืม
หนึ่งร้อยห้าคนมีนายจ้างประมาณเท่าที่ทราบมาเนี่ยสิบสามครอบครัวมั้งคะ
อืม
แล้วก็วันนั้นเราก็ ได้โจทย์จากทางกระทรวงแรงงานมาเลยบอกว่าช่วยทำลิเกเนื้อหา
อืม อืม
พิเศษให้กับคนงานไทยทีหนุนใจคนงานไทย
โอ้โฮ อืม
เลยก็ คุณสุจินดาซึ่งเป็น ผู้อำนวยการของของ
ครับ
ซี ซี ไอ
ครับ
ก็แต่งลิเกขึ้นมาเลย
คือต้องต้องเขียนบทขึ้นมาเลย
โดยโจทย์นี้ค่ะเขียนบทใหม่
อืม
เพื่อแสดงเฉพาะงานนี้เลยค่ะ
เฉพาะเลยนะครับอืม
ค่ะ แล้วก็เค้าโครงเรื่องเอ่อดีมากเลยก็คือให้เห็นว่าวิถีชีวิตของไทย
อืม
พ่อแม่ สามีเนี่ยเป็นคนดีมาตลอดแต่พอช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยล้มเหลว
อืม อืม
ก็เลยไปติดยา
ยา
แล้วก็กินเหล้าติดคุก
การพนัน ติดคุกด้วย
ออกจากคุกก็ถูกทุกคนประณาม
อืม
แม่ซึ่งเป็นคนเดียวที่เป็นผู้เชื่อในครอบครัวเนี่ยก็อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นคริสเตียนก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ให้อภัยสามีสอนลูกให้อดทนกับพ่อ
เป็นคริสเตียน อืม อืม นี่นี่คือเนื้อหาการแสดงลิเกในวันนั้น
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องราวว่ามี
อืม
ตัวร้ายนะคะลิเกตัวร้ายที่
อืม
เหมือนกับเป็นเศรษฐีแต่ว่าเบื้องหลังคือค้ายาเสพติด
อืม
เพราะนี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับแรงงานไทยในอิสราเอลในเวลาเวลานี้นะคะ
อืม อืม ๆ
แล้วก็ให้เห็นว่าชีวิตของของเอ่อคนรวยที่เบื้องหลัง เอ่อไม่สะอาดเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้ว เอ่อก็ต้องถูกเปิดโปงนะคะ
อืม
แล้วก็คนดีก็ต้องได้รับ สิ่งดีตอบแทนครอบครัวก็กลับมาเป็นครอบครัวที่ดี
อืม ก็เรียกว่ากลับสู่สภาพดี
ใช่ค่ะ
ตรงตามที่แหมคัมภีร์เนาะ
ค่ะ แล้วเราก็สามารถสื่อความรักขององค์พระเยซูคริสต์ผ่าน
อืม ครับ
ผ่านชีวิตของคุณแม่คนนี้นะคะที่อธิษฐานแล้วก็ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้น
อืม อืม ครับ ครับ
นะเป็นการเป็นการหนุนจิตชูใจ
อันนี้การแสดงเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ?
ประมาณถ้าลิเกเองเนี่ยประมาณห้าสิบห้านาที
ห้าสิบห้า นาที
ค่ะ
อุปกรณ์คือเต็มวงไหม
เต็มวงเลยค่ะ
ระนงระนาดไปกันเพียบเลย
ละ ค่ะลานนาดแล้วก็ชุดแต่งตัวลิเกสวยงามมากเลย
คือแบบ เขาเรียกว่าเต็มรูปแบบเลยแล้วฉากเฉิกล่ะครับ
ใช่ ฉากเขาก็เอาไปค่ะ
เอาไปด้วย
เขามีฉากอยู่แล้วท่านจะเห็นจะจะเห็นรูปค่ะ
โอ้โฮ อ๋อ เดี๋ยวในรูป เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีมี
ใช่
insert ก็โอ้โฮ
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะอืม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็น่าน่ารักมากเพราะว่านายจ้างเนี่ยตอนแรกเอ่อคิดว่าคงมาไม่หมดเนาะแต่ปรากฏว่าเอ่อเขาก็มานั่งกันแล้วเราก็เอ่อเราเราอยากจะขอบคุณนายจ้างอยู่แล้วที่ดูแลแรงงานของเราร้อยกว่าร้อยกว่าคนเนี่ยนะคะก็เอาเราก็เตรียมผ้าขาวม้าไปพี่น้ำตาลก็กับชมรมรักอิสราเอลก็เตรียมผ้าขาวม้าแล้วก็เตรียมเตรียมเอ่อเขาเรียกว่าผ้าไหมคลุมไหล่ให้กับนายจ้างที่เป็นผู้หญิง
อืม อืม อ๋อครับ แรงงานไทยอืม ครับ อืม อืม คือคลุมให้เลยไหมวันให้
คลุมให้เลยวันนั้นเนี่ยขอ
แล้วก็ผูกผ้าขาวม้าที่เอวให้เลย
ขอท่านทูตกับ
อ๋อ ท่านทูต
อุปทูตอัครทูตทูตทั้งห้าท่านที่มาเป็นตัวแทน
โอ้โฮ
คนไทยเนี่ย
ครับ
ผูกผ้าขาวม้าให้เรายังมีภาพนะคะมีภาพนายจ้างผูกผ้าขาวม้า
เป็นเป็นภาพ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว insert ให้เป็นภาพที่น่าประทับใจเนาะ
ใช่แล้วแบบน่ารักมากเพราะว่าเราก็ตกหล่นนายจ้างบางคนเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ปรากฏตัวใช่ไหม
อืม
ทันทีที่เราบอกว่าเออเราอยากจะมีของเล็กน้อย
อืม ๆ
มอบให้นายจ้างช่วยปรากฏตัวหน่อยเราก็เห็นละอ่ะคนนั้นก็ขึ้นมา
อืม ก็นี้อืม ขอบคุณพระเจ้า
มันเป็นภาพที่น่ารักมากอะค่ะ
แหม ดีมากเลยเนาะ
เพราะคนเอ่ออิสราเอลเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยไม่ไม่ค่อย
ไม่สุงสิงหรือไง?
เอ่อเขาเรียกอะไรนิ่งๆอ่ะไม่ค่อยแบบออกมา
นิ่ง ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ข้างหน้านะก็ต้องดูก่อนว่าจะมาแบบไหนใช่ไหมแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะเราสื่อความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ
ในวันนั้น
ก็จริง ๆ ก็ต้องอยากให้อธิษฐานเผื่ออีกเยอะนะ เพราะว่างานตอนนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้คุณนวลที่จะหนุนใจท้าทายพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อโครงการนี้ต่อไป
ค่ะใช่ค่ะเราก็ รู้มั่นใจว่าคำอธิษฐานของพวกเรานั้นมีพลัง
เอเมน
นะคะแล้วก็
อืม
ช่วยให้ทุกสิ่งที่เราปรารถนาเกิดขึ้น
อืม
และความปรารถนาของเราในวันนี้ก็คือเราอยากเห็นพี่น้องแรงงานไทย
อืม
ที่จะเอ่อเป็นที่โปรดปรานของนายจ้าง
ครับ
มีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
และนำพระพรเนี่ยกลับมาสู่ครอบครัวในประเทศไทย
เอเมนอืม
นะคะมีแรงงานไทยหลายคนสัมผัสความรักของพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรานะคะ
อืม อืม
แล้วก็หลายคนเนี่ยกลับมาสร้างครอบครัวที่ประเทศไทย
อืม อืม
เราก็ขอพี่น้องที่ที่พี่น้องแรงงานหลายคนนะคะที่กลับมาแล้วเนี่ยถ้ามี
อืม
เอ่ออยากจะพบกับเรา หรืออยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อ
อืม
ก็โทรศัพท์เข้ามา หรือว่าเข้าไปใน Facebook ของชมรมรักอิสราเอลได้นะคะ Love Israel Thailand ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นชื่อ Facebook อ่าให้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนตัวผู้รับใช้เนี่ยก็อยากหนุนใจผู้รับใช้ในท้องถิ่น
ใช่
นะถ้าหากว่าอยากจะก็เรียกว่าประสานงานต่อเนื่องเพราะบางคนเนี่ยก็กลับมาก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของผู้รับใช้บางคนที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับที่สามารถที่ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะอืม
ใช่ค่ะ ก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานของพี่น้องทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็พระพร
<laughs>
ที่อิสราเอลจะกลับมาที่ประเทศไทยอย่างมากมายค่ะ
เอเมน เอเมนครับก็วันนี้ก็เนาะไม่ยาวไม่สั้นอย่างน้อยสามตอนที่เราตัดก็ได้เห็นแล้วว่าตอนนี้กำลังเคลื่อนไปอีก step หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในการเยี่ยมเยียนแรงงานในอิสราเอล
ค่ะ
นะครับเชื่อว่าต่อไปอาจจะมีทำกันอีกหลายครั้ง
ค่ะ เราก็เชื่อว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนแรงงานไทย
โดย ครับ
เพราะว่ามีถึง สองหมื่นสามหมื่นคนนะคะ
สองหมื่น ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเป็นผลงานที่ดีในในส่วนของทางราชการด้วย
ค่ะ
หน่วยงานอย่างเช่นเนี่ยหน่วยงานที่นะครับให้เรามีโอกาสที่จะมีส่วน
ค่ะ
นะครับก็ฝากพี่น้อยฐานเผื่อนะครับว่าครั้งต่อไปนะที่พระเจ้าจะเมตตาเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้เรามีโอกาสที่จะใช้อะไรใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ไปหนุนใจนะครับในแรงงานไทยในอิสราเอล
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะเตรียมบุคคลสำคัญสำคัญนะในส่วนของทางราชการทั้งในประเทศไทยและในส่วนของอิสราเอลเนี่ยเข้ามาประสานงาน
ค่ะ
บางครั้งมันคิดว่าเป็นไปได้ยากพี่น้องครับแต่อย่างที่เห็นแล้วครั้งนี้เนาะทุกอย่างเป็นไปได้โดยพระเจ้า
เป็นไปได้
นะครับมีอะไรหนุนใจต่อไหมเออ
ก็หนุนใจว่า เอ่อ สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน
อืม
แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้
เอเมน
นะคะวันนี้เนี่ยเราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับแรงงานไทย
อืม
นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้านายจ้างดูแลคนงานดีเข้าใจคนงานไทย
ครับ อืม อืม
ว่าเขามาจากพื้นฐานที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม
อืม
แล้วก็มีเสรีภาพตลอดมา
ครับ
เขาจะดูแลคนงานอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
และเมื่อคนงานได้รับการดูแล คนงานไทยเป็นคนมีจิตใจดี ใช่ไหมคะ
ใช่อืม
แล้วก็กตัญญูค่ะ
อืม
ทำงานเต็มที่จริงๆทำงานแบบ
อืม
เออ
โหถ้ารักนายจ้างกันมาไม่ต้องห่วงเลยนะ
ใช่ทำงาน เขาเรียกถวายชีวิตให้เลยอ่ะ
นะครับ ก็คิดดูว่ามีแบบอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
คนงานนี่มีโอกาสที่จะแต่งงานกับลูกสาวนายจ้างนะพอนายจ้างเห็นแล้วเฮ้ยโอ้โหขนาดนี้ไม่ต้องหาที่อื่นเลยลูกเขย
อ่าใช่ เหมือนในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องครับเราเชื่อว่ารายการ Talk About Israel นะเราจะมีโอกาสที่จัดนะครับรายการนะครับอีกหลายๆตอนแต่ต้องรอเนาะเรามีอะไรใหม่ที่คุณนวลเดินทางไปแล้วกลับมานะครับก็เชื่อว่าสิ่งที่เราพูดไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรเนาะไม่มากก็น้อยนะครับกลับมาพบกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Talk About Israel ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ผมกับคุณนวลต้องขอลาไปก่อนครับพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ